ไปต่อกันที่ฝั่งอันดามันค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรมที่ดินลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะ รองอธิบดีเผยว่าตรวจเอกสารสิทธิ์แล้วหนึ่งรายของโรงแรมเพนนูเพนนิซูล่าค่ะ พบเอกสารสิทธิ์นสสามกโดยชอบตามกฎหมายนะคะ ก็เร่งตรวจอีก สามร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรมที่ดินนำโดยนายธรรมศักดิ์ชนะรองอธิบดีกรมที่ดิน นายสิทธิชัยพรหมชาติเจ้าพนักงานที่ดินสาขาถลางค่ะ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงตรวจสอบพื้นที่ จริงที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถตามที่กรมอุทยานได้ดำเนินการตรวจสอบและแจ้งว่ามีการบุกรุกที่ดินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ แปลงจำนวนกว่า สองพันเจ็ดร้อย ไร่ และเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ โดยคณะทำงานได้ลงตรวจสอบพื้นที่จริง สาม จุดค่ะ จุดแรกบริเวณพื้นที่ข้างโรงแรมอนันตรา หาดลายัน ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง ซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อไปยังที่ดินของบ้านฝรั่ง นายเบอร์นาร์ด โคนิเยอร์ ที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถมีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว จากนั้นได้ไปดูพื้นที่บริเวณหน้าโครงการมาลัยวนาฮิลจำกัด และโครงการเพนนิซูล่าสปาแอนด์รีสอร์ทจำกัด ซึ่งเป็นโรงแรมร้างค่ะ นายธรรมศักดิ์ชนะ รองอธิบดีกรมที่ดินกล่าวว่าตามที่นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าอธิบดีกรมที่ดินได้มอบหมายให้ลงมาตรวจสอบพื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แปลงในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถที่มีการที่มีการกล่าวอ้างว่าออกโฉนดโดยมิชอบนั้นนะคะ เบื้องต้นตรวจสอบเอกสารของสำนักงานที่ดินสาขาถลางในบางแปลง เช่นที่ เพนนิซูล่าสปาแอนด์รีสอร์ทจำกัด ซึ่งเป็นโรงแรมร้าง จากหลักฐานเดิมออกจากสคหนึ่งเนื้อที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา ออกเป็นนสสามกสองแปลงค่ะ คือนสสามกเลขที่ เก้าสองสี่ เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน สามสิบ ตารางวา และนสสามกเลขที่ หก เก้าหกเก้า ค่ะ เนื้อที่ สอง ไร่อีกหนึ่งกับอีกสองงานนะคะ รวมเนื้อที่ทั้งหมดเป็น หก ไร่ สามสิบ ตารางวาค่ะ รวมทั้งส่วนที่เกินมีการตรวจพบว่ามีการรับรองจากกรมป่าไม้ในสมัยปี สองพันห้าร้อยหก ว่า ที่ดินที่กรมที่ดินออกนสสามกนั้นได้มีการกันออกจากเขตป่าไม้ไปแล้วนะคะ จึงไม่น่ากังวลว่าออกโดยชอบหรือมิชอบ เพราะกรมที่ดินดำเนินการตามที่กรมป่าไม้กันออก โดยพบมีหลักเขตที่หนึ่งปรากฏอยู่ในแผนที่ ส่วนการที่ทางบริษัทจะมีการก่อสร้างเกินจากขอบเขตนสสามกนั้น กรมที่ดินไม่อาจทราบได้ เพราะมีหน้าที่ตรวจสอบที่มาของเอกสารสิทธิ์เท่านั้นค่ะ ซึ่งจากการสรุปนะคะก็ผลสรุปออกมาว่าจากการตรวจสอบยืนยันได้ว่านสสามกทั้งสองฉบับที่ออกนั้นดำเนินการตามระเบียบกฎหมายแล้วไม่มีเหตุแห่งการเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะขณะที่การตรวจสอบอีก สามร้อยหกสิบเก้า แปลงที่เหลืออยู่นั้นอยู่ระหว่างดำเนินการค่ะโดยจะต้องตรวจสอบทั้งหมดซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วบ้างบางส่วนและจะเร่งในส่วนของแปลงที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนค่ะหากพบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบก็จะต้องเสนอให้มีการเพิกถอนต่อไป ที่จังหวัดกระบี่ค่ะชาวบ้านอำเภอเกาะลันตานะคะผวากับก้อนคราบน้ำมันที่ลอยเกลื่อนชายหาดในพื้นที่สองตำบลระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหวั่นว่าจะมีจะกระทบกับธรรมชาติและการท่องเที่ยวค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะในพื้นที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะว่าพบวัตถุสีดำเป็นก้อนๆคาดว่าจะเป็นก้อนน้ำมันลอยขึ้นมาบนชายหาดจำนวนมากตลอดแนวชายหาดเกือบทุกอ่าวของตำบลเกาะลันตาใหญ่นะคะจึงจนไปถึงชายหาดของตำบลสาลาด่านอำเภอเกาะลันตา ตลอดระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะโดยชาวบ้านเล่าว่าก้อนน้ำมันนี้ได้กระจายตัวอยู่ตามแนวชายหาดต่างๆมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะชาวบ้านเกรงว่าจะเป็นอันตรายและที่สำคัญกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาะลันตาเพราะทำให้ชายหาดสกปรกจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบค่ะ นายอาคมยุทธนาผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกระบี่นะคะกล่าวว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นก็ทราบว่าก้อนน้ำมันดังกล่าวเป็นก้อนน้ำมันที่ผ่านการใช้เคมีขจัดคราบน้ำมันเมื่อเกิดเหตุน้ำมันรั่วลงทะเลนะคะอย่างเช่นเรือบรรทุกน้ำมันล่มหรือน้ำมันรั่วจากอุบัติเหตุคาดว่าถูกคลื่นซัดมาในช่วงเกิดมรสุมแต่อย่างไรก็ตามจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนหรือสัตว์น้ำได้ประสานไปยังผู้นำท้องถิ่นค่ะว่าให้สามารถดำเนินการกำจัดก้อนน้ำมันดังกล่าวได้ตามปกติ ด้านนายอนุสรณ์หวังผลนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาใหญ่ กล่าวว่าสำหรับก้อนน้ำมันปริศนาที่พบตามชายหาดถึงแม้ว่าทางหน่วยงานของรัฐจะออกมาปฏิเสธว่าก้อนน้ำมันที่พบตามชายหาดไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่หลายฝ่ายก็เป็นกังวลว่าก้อนน้ำมันที่พบตามชายหาดจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาะลันตาในอนาคตได้เพราะ ก้อนน้ำมันที่พบนะคะมีมากจนผิดปกติและเมื่อเอามือไปจับก็พบว่าเป็นยางเหนียวๆติดมือต้องล้างกับสบู่ค่ะถึงจะล้างออกและนอกจากนี้นะคะยังพบว่าก้อนน้ำมันดังกล่าวติดกระจายอยู่ตามขยะที่ลอยมากับชายหาดมาติดอยู่ที่ชายหาดด้วยค่ะและที่สำคัญก้อนน้ำมันที่พบยังมีกลิ่นน้ำมันติดอยู่ด้วยจึงเชื่อกันว่าก้อนน้ำมันที่พบมาจากเรือขนาดใหญ่ที่ได้มีการทิ้งลงทะเลและในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูมรสุมพัดเข้าชายฝั่งของเกาะลันตาทำให้คลื่นซัดก้อนน้ำมันมาติดตามชายหาดเกือบทุกหาดของเกาะลันตาด้วยค่ะ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบหาที่มาและเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเร็วเพราะเชื่อว่าหากปล่อยไว้ไม่มีการกำจัดที่ต้นตอก้อนน้ำมันลอยติดชายหาดก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้และล่าสุดนะคะทางด้านนายสุริยันณรงค์กูลนายอำเภอเกาะลันตาได้มีหนังสือเวียนไปยังอบตทุกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะลันตาค่ะให้ช่วยกันเก็บก้อนน้ำมันและขยะที่ติดอยู่ตามชายหาดออกเพื่อความสะอาดของชายหาดค่ะ มากันที่เรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวลอบทำงานผิดกฎหมายในประเทศไทยกันบ้างนะคะซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญที่ทางคสช.ให้ความสำคัญที่จะแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะมีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและเป็นปัญหาการค้ามนุษย์นะคะจึงมีนโยบายผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสามารถออกมาขึ้นทะเบียนชั่วคราวภายในสามสิบวันจนขณะนี้มีแรงงานออกมาขึ้นทะเบียนแล้วเป็นจำนวนมากค่ะหลายฝ่ายกังวลว่าจะเป็นช่องทางให้นายจ้างเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานศูนย์ข่าวภูเก็ตค่ะ
ก็เป็นน่าจะเป็นพวกแรงงานต่างด้าวมากกว่าเพราะ ดูหน้าค่าตาก็เหมือนพวกแรงงานต่างด้าวที่ที่ว่าอาศัย เดินทาง มาอาจจะมีโต้โผหรือว่า มีผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาคนที่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครโอเคเราอาจจะมองเป็นเขาเป็นแรงงานต่างด้าวแต่ช่วงที่เรา พักผ่อนเพราะเราเดินทางในช่วงคืนสัมภาระของเรา จะมีการรื้อค้นหรือเปล่า เราก็ห่วงในเรื่องสวัสดิภาพของเราเหมือนกันถ้าเกิดคนที่ขึ้นมาเป็นมิจฉาชีพเป็นโจร นะปล้น ผู้โดยสารระหว่างทางขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบเรา
นี่เป็นเสียงของผู้ใช้บริการรถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพภูเก็ตรายหนึ่งที่เล่าระบายความรู้สึกหลังใช้บริการจากกรุงเทพเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเขาได้พบสิ่งผิดสังเกตหลายอย่างที่เป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าอาจมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามายังจังหวัดภูเก็ต โดยใช้วิธีการให้แรงงานต่างด้าวหลบมาในห้องเก็บสัมภาระชั้นล่างของรถ จนทำให้เขาและครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดการเดินทาง โดยผู้ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์รายนี้เล่าว่า รถทัวร์โดยสารคันดังกล่าวจะมีการจอดรับผู้โดยสารตามจุดต่างๆตั้งแต่ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้รวมหลายจุด จนถึงจุดสุดท้ายที่จังหวัดราชบุรี มีผู้โดยสารที่คาดว่าเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายรวมแล้วเกือบ ยี่สิบ คน เข้าไปหลบอยู่ในห้องเก็บสัมภาระ โดยมีพนักงานบนรถคอยนับจำนวนขณะเดียวกันก็มีการพูดคุยโทรศัพท์ประสานงานกับคนปลายสาย ว่ารับจากจุดใดบ้างกี่คนและจุดหมายคือที่ใด กระทั่งรถเดินทางสู่จังหวัดภูเก็ตก็พบว่ามีการจอดรายทางให้ผู้โดยสารนิรนามเหล่านั้นกระจายลงตามจุดต่างๆซึ่งไม่ใช่จุดจอดตามปกติ
ผู้โดยสารที่ขึ้นมาเนี่ย จะขึ้นประมาณสัก ชุดแรกขึ้นมาก่อน สองสาม คน แต่ไม่มีการวิ่งเข้า ห้องโดยสารข้างล่าง ไม่มีการขึ้นมาที่ ส่วนที่พักโดยสารของผู้โดยสารชั้นบน แต่ว่าเข้ามาแล้ววิ่งเข้าไป เหมือนกับว่าเป็นช่องเก็บของใต้ท้องรถหรือว่าเป็นห้องส่วนของพนักงานประจำรถนะพอวิ่งรถวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งมันถึงช่วง ประมาณ ทางแยก ตัดถนนพระรามสองถึงแสมดำจุดนั้นมีการรับผู้โดยสาร อีกชุดหนึ่ง ก็ประมาณ สองถึงสาม คนเช่นกันแล้วก็วิ่งเข้าหายไปในช่องระหว่าง บันไดกับห้องน้ำหลังจากพ้นทางแยกทางแยกในในส่วนตรงแสมดำมาแล้ว ก็จะมีการรับระหว่างลายทางระหว่างตั้งแต่มหาชัยเมืองใหม่มหาชัย มาถึงสมุทรสาครแม่กลองก็จุดสุดท้ายก็ตรงที่ราชบุรีก็นับนับแล้วได้ประมาณก็สิบห้า สิบห้าเกือบยี่สิบคนจนเช้ามาถึงจังหวัดภูเก็ต มีการลงระหว่างทางตั้งแต่บ้านไม้ขาว อะไรถึงก่อนสนามบินนะฮะแล้วก็ บางส่วน นะครับ ถลางบ้างถลางนี่ก็มีนะฮะถลาง บางจุดประมาณ สามถึงสี่ คนบางจุด สี่ถึงห้า คน ก็ก็แรงมาตั้งแต่สี่ประมาณ สี่ห้า จุดที่ที่ที่จอดลงอยู่
จากพฤติการเหล่านี้เชื่อว่าเป็นหนึ่งในหลายๆช่องทางที่ขบวนการค้าแรงงานใช้ในการขนย้ายแรงงานผิดกฎหมายมาส่งให้กับนายจ้างในจังหวัดภูเก็ต ช่วงก่อนที่จะมีการเปิดศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ของจังหวัดภูเก็ต ตามมาตรการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักจัดหางานจังหวัดซึ่งระบุว่า ก่อนเปิดศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานดังกล่าวมีนายจ้างที่ประสงค์จะนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมาขึ้นทะเบียนเข้าแจ้งชื่อแรงงานต่างด้าวล่วงหน้าไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ยังไม่รวมกับแรงงานที่เดินทางมาแจ้งในระหว่างเปิดศูนย์อีกจำนวนมาก
การเปิดศูนย์ One Stop Service นะคะ ศูนย์จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวของจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ มีนายจ้างแจ้ง
ครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องน้ำเรื่องท่าอาจจะขลุกขลักบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย
ชื่อแรงงานต่างด้าวนะคะ ว่าจะนำมาขึ้นทะเบียนเนี่ย เอ่อหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน
เอ่อเรามีตู้น้ำดื่มนะฮะ
เจ็ดร้อยกว่าคน
ตรงประตูทางเข้าหมายเลขห้าเนี่ย
ค่ะ แต่ก็ คาดว่าน่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่แจ้งชื่อมานะคะ
ตู้น้ำดื่ม ตรงประตูทางเข้าหมายเลขห้านะครับ
คิดว่า
สำหรับภาชนะต่างๆยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวทาง
การ จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ศูนย์เบ็ดเสร็จในครั้งนี้น่าจะมีแรงงานต่างด้าวจำนวนไม่ต่ำกว่าสองหมื่นคนมาขึ้นทะเบียน
ฝ่ายจัดการก็จะ ทยอยมาเรื่อยๆสำหรับอาหารมื้อเที่ยง
สำหรับจำนวนแรงงานต่างด้าวของจังหวัดภูเก็ตเดิมที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ทั้งสามสัญชาติรวมกว่า หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน แบ่งเป็นแรงงานพม่าสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน ลาว เจ็ดร้อยสิบสี่ คน และกัมพูชา แปดร้อยเก้าสิบ คน แรงงานส่วนใหญ่อยู่ในภาคการประมง ก่อสร้าง ร้านค้า ร้านอาหาร และกิจการประเภทต่างๆ ที่ต้องใช้ฝีมือแรงงาน และหากมีการขึ้นทะเบียนแล้วเสร็จ ภายในเดือนหน้าจะมีตัวเลขแรงงานต่างด้าวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น คน ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์จดทะเบียนแรงงาน ได้เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียน พร้อมทั้งออกใบอนุญาตชั่วคราว เพื่อให้ทันแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด อย่างไรก็ตามจากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย ออกมาขึ้นทะเบียนได้นั้นทำให้มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายต้องการเข้าระบบเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก นอกจากจะส่งผลดีต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศแล้ว ก็มีเสียงสะท้อนจากบางส่วนว่า เมื่อคำบอกเล่าของแรงงานที่มาขึ้นทะเบียนได้แล้ว ถูกส่งกลับไปยังญาติพี่น้องในประเทศบ้านเกิด ก็จะทำให้ข่าวการขึ้นทะเบียนยิ่งสะพัด และเมื่อสะพัด ก็ยิ่งทำให้แรงงานต่างด้าวจำนวนไม่น้อยที่ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทย มีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วย และในที่สุดเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้น ขบวนการค้ามนุษย์หรือกลุ่มนายหน้าค้าแรงงานต่างด้าว ก็จะกลับมาหาผลประโยชน์จากแรงงาน และการค้ามนุษย์ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้จะใกล้เข้าสู่ยุค เอ อี ซี ยุคที่เสรีมากขึ้นสำหรับแรงงานต่างด้าวหาเช้ากินค่ำแล้วก็ตาม อันนบเพชรพิมล ศูนย์ข่าวภูเก็ต รายงาน
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะไปต่อกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะยังคงมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะที่จังหวัดปัตตานีค่ะคนร้ายลอบวางระเบิดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมหมายสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนค่ะขณะเดินทางออกจากฐานเพื่อไปเปลี่ยนกำลังที่ด่านปัตตานีคอนกรีตปรากฏว่าเมื่อมาถึงสี่แยกไฟแดงสายบายพาสปัตตานีนราธิวาสนะคะหมู่สี่ตำบลรูสมีแรมอำเภอเมืองปัตตานีค่ะคนร้ายได้กดชนวนระเบิดแสวงเครื่องเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นายค่ะ สำหรับอาการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายนะคะโดยเฉพาะสิบตำรวจเอกภาคภูมิจันเมธาซึ่งถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ศีรษะค่ะและลำตัวหลายแห่งอาการสาหัสไม่รู้สึกตัวแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจพร้อมกับปฐมพยาบาลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้อาการทรงตัวก่อนจะนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดินทางไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนอีกสามนายอาการปลอดภัยและยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะ อีกหนึ่งเหตุร้ายนะคะที่จังหวัดปัตตานีคนร้ายปล้นรถขนนมของโรงเรียนนะคะในพื้นที่อำเภอปานาเละค่ะก่อนจะนำไปซุกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนำมาจอดไว้หน้าสภ.ปานาเละโชคดีที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบและเก็บกู้ไว้ได้ทันค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเวลา สิบสามนาฬิกานะคะคนร้ายจำนวน สิบห้า คนค่ะพร้อมอาวุธครบมือปล้นรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบคสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งปัตตานีบริเวณบ้านน้ำบ่อหมู่ที่สองตำบลน้ำบ่ออำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งเป็นรถขนนมส่งให้แก่นักเรียนในโรงเรียนพื้นที่อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีนะคะ โดยมีนายอิมรอนมิงยูดาและนางสาวสุพัชราพรศรีสันงามเป็นพนักงานลูกจ้างในการขนส่งค่ะ จากนั้นนะคะคนร้าย ได้นำตัวผู้เสียหายทั้งสองคนขึ้นรถยนต์กระบะอีกคันหนึ่งค่ะพาผู้เสียหายไปปล่อยทิ้งไว้ที่บริเวณตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีโดยปิดตาและปิดปากไว้และมัดมือมัดเท้าค่ะจากนั้นได้ขับรถยนต์กระบะหลบหนีไปขณะที่ผู้เสียหายทั้งสองคนมีชาวบ้านให้ความช่วยเหลือปลอดภัยนะคะเจ้าหน้าที่ได้ วิทยุสกัดรถคันดังกล่าวทันทีค่ะจากนั้นนะคะเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะที่ถูกคนร้ายปล้นนะคะไปจอดทิ้งไว้บนถนนหน้าสภ.ปานาเละค่ะจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าทำการตรวจสอบจากการตรวจสอบภายในรถนะคะก็พบถังแก๊สและน้ำมันบรรจุในขวดจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการกู้ก่อนที่จะนำถังแก๊สมาตรวจสอบ พบว่าภายในมีดินระเบิดอยู่เป็นจำนวนมากค่ะจุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือกลุ่มก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ที่มีการวางแผนมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะก่อเหตุปล้นรถก่อนที่จะนำระเบิดมาซุกไว้หวังก่อวินาศกรรมสร้างสถานการณ์ค่ะและในวันเดียวกันค่ะที่จังหวัดปัตตานีนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะตำรวจสภ.นาประดู่อำเภอโคกโพได้รับแจ้งมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นอีกค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายเหตุเกิดขึ้นบริเวณตลาดบ่อนไก่หมู่หนึ่งตำบลนาประดู่จึงรีบนำกำลังไปที่เกิดเหตุนะคะไปถึงพบความเสียหายจากแรงระเบิดและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะและชาวบ้านจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลโคกโพจำนวนแปดรายนะคะซึ่งหนึ่งในนี้มีเด็กหญิงอยู่ด้วยหนึ่งคนค่ะ และในที่เกิดเหตุยังพบศพผู้เสียชีวิตอีกสองรายอยู่ในอาคารจำหน่ายอาหารทราบชื่อคือนายพี่นอมแซ่ซิมและนางเยาวภาขวัญเพชรทั้งสองคนเป็นพ่อค้าและแม่ค้าอยู่ที่ตลาดบ่อนไก่นะคะถูกสะเก็ดและแรงระเบิดเข้าลำตัวจนเสียชีวิตค่ะจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะพบซากรถกระบะยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็ก ติดป้ายทะเบียนปลอมบตแป ดสี่ห้าสาม ปัตตานี สภาพรถถูกแรงระเบิดจนเหลือแต่ซากค่ะ มีชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ นอกจากนี้นะคะ แรงระเบิดยังทำให้อาคารจำหน่ายอาหารได้รับความเสียหาย สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ ขณะที่ชาวบ้านเสร็จจากการชนไก่ภายในตลาด และกำลังทยอยเดินทางกลับ มีเพียงแม่ค้าและชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่ยังมาซื้อของ ปรากฏว่าคนร้ายได้กดชนวนระเบิดแสวงเครื่องที่ซุกไว้ในรถกระบะ น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งมาจอดไว้ก่อนแล้วค่ะ จนเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ เจ้าหน้าที่ร่วมสนธิกำลังใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกค่ะ บุคคลบ้านต้องสงสัยผู้ก่อเหตุวางระเบิดในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสทั้งหมด สี่ จุด โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สอง คนค่ะ เบื้องต้นให้การรับสารภาพ จากนั้นนะคะ ได้ส่งมอบตัวให้เจ้าหน้าที่กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า เพื่อทำการซักถามขยายผลการจับกุมเครือข่ายอื่นต่อไปค่ะ สำหรับความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสจำนวน สี่ จุด ซึ่งเกิดในช่วงซึ่งเหตุเกิดในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ใช้กฎอัยการศึกบุกจู่โจมตรวจค้นหมู่บ้านโต๊ะเปาะคะหมู่สิบตำบลตันหยงมัดหลังสืบทราบว่ามีผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันก่อเหตุลอบวางระเบิดได้ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งไม่มีเลขที่ค่ะ และเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้จำนวนสองคน คือนายอับดุลรอฮิมมูแย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมเสื้อยืดแขนยาวสีส้มขณะสวมสวมใส่ก่อเหตุนะคะ และนายอับดุลเลาะห์อาเวกุจิ อายุ สิบเก้า ปี พร้อมของกลางคือเสื้อยืดแขนยาวสีดำที่มีสีแดงคาดจากข้อมือถึงหัวไหล่เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนนะคะ โดยนายอับดุลรอฮิมและนายอับดุลเลาะห์ได้ให้รับได้ให้การรับสารภาพว่าร่วมกันวางแผนและก่อเหตุจริง โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพของบุคคลทั้งสองเอาไว้ได้ ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟ สีน้ำเงิน หลังจากที่ร่วมกันลักลอบวางระเบิดแล้วเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ให้กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส มาทำการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และคราบลายนิ้วมือแฝง ก่อนที่จะมอบให้เจ้าหน้าที่กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ใช้กฎอัยการศึกเพื่อทำการซักถามและขยายผลถึงเครือข่ายกลุ่มคนร้ายที่เหลือเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวในพื้นที่ภาคใต้ประจำสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวหรือประเด็นอะไรที่จะนำมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีก สามารถคลิกกันเข้ามาชมได้ทางเว็บข่าว เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ